ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับถ้ามีเวลาอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะชมกันเพลินๆนะครับผมจะพามาดูสวนมะม่วงอ่ากำลังปล่อยน้ำเอาน้ำเข้านาเลยนะครับนี่เห็นไหม ราคาก็ไม่ค่อยได้แพงอะไรมากแล้วครับก็คือหกไร่กว่าหกไร่หนึ่งงานกว่าขายยกแปลง สองจุดแปดห้า ล้านยกแปลงเลยนะครับโฉนดคุดแดง สองจุดแปดห้า ล้านขึ้นมานี่คุยราคาก่อนเลยอยู่ในชุมชนนะครับนี่มีไฟทางด้วยเห็นไหมเดี๋ยวผมพาไปชมอย่างละเอียดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับแปลงนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะห่างจากกรุงเทพประมาณสักหนึ่งร้อยกิโลแล้วกันนะครับประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะท่านเห็นบ้านเรือนไหมเห็นไฟฟ้าไหมแปลงนี้นี่ติดถนนคอนกรีตเลยนะเนี่ยเนี่ยที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับออกไปเนี่ยหน่อยเดียวเป็นสี่เลนแล้วเห็นหมู่บ้านคนไหมเล่าเนี่ย หมู่บ้านคนทั้งนั้นเลยนะครับ บ้านคนทั้งหมดเลยนะครับเป็นทางเลือกให้กับท่านแต่ผมว่าแปลงนี้สวยเดี๋ยวพาไปชมข้างในผมนึกบอกว่าใครกำลังหาสวนหาแบบไม่ใช่ที่นาบางคนไม่ชอบที่นาเออบางคนบอกที่นามันโล้นมันต่ำมันเตี้ยน้ำทงน้ำท่วมไม่รู้จะไปทำอะไรหาที่สวนดีกว่าแปลงนี้เหมาะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมให้ดูเขาวิทย์สูบน้ำเข้านาก่อนเห็นไหมฮะ เขาปล่อยน้ำมานะครับแล้วเขาก็ชาวนาเขาก็สูบน้ำเข้า เลี้ยวขวานะครับ มาใกล้ที่สุดคือมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีอ่ะนะครับมาทางเส้น สามสี่ศูนย์ก็ได้บางบัวทองเห็นบ้านคนไหมเนี่ยมะม่วงที่เราเห็นทั้งหมดเลยนะครับแต่ ไฟฟ้ามีอยู่แล้วนะเห็นอยู่แล้วใช่ไหมไฟฟ้าแปลงนี้มันเหมือนตัวพีนะตัวพีคือข้างหน้าเนี่ย ตกหกสิบเมตรอะแต่ข้างหลังเนี่ยมันจะแคบนิดนึงประมาณสี่สิบกว่าเมตรอ่านี่คือบอกขอบเขตไว้ก่อนน้ำไม่ท่วมนะครับเนี่ย กำลัง กำลังปล่อยน้ำมาเลยนะครับ เห็นไหมเป็นชุมชนเลยนะครับโฉนดคุดแดงนะหนึ่งผืนเลยนะครับหนึ่งผืนเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับเนี่ยนะเห็นหลักนี้ใช่ไหม แล้วก็ตรงดิ่งไปถึงบ้านเขาเลยอ่ะแต่ตรงนั้นนั่นเนี้ยมันจะไม่ถึงนะครับเกือบเกือบเพราะเป็นตัวพีไงไอ้ฝั่งนู้นมันจะยาวกว่าแต่ฝั่งนี้มันจะแคบกว่านิดนึงเดี๋ยวพาไปชมเนี่ยเห็นธงแล้วนะนะครับเห็นธงแล้วไป เอ่อข้างในนี่มีร่องน้องร่องน้ำอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ย ที่เห็นร่องน้ำเขียวๆเนี่ยอยู่ในที่เราทั้งหมดเลยนะเนี่ยอยู่ในที่เรานะครับข้างในส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะม่วงนะครับมะม่วง โอ้อันนี้มีลำธารน้ำไหลด้วยนะครับ ผมบอกไปแล้วนะหกไร่หนึ่งงานกว่าๆยกแปลงหกอ่าสองจุด แปดห้าล้านนะครับ สองจุดแปดห้า ล้านไม่ได้ลดราคาแล้วนะครับไม่ได้ลดแล้วนะครับต้องบอกไว้ก่อนเขาลดมาแล้วนะครับท่านถ้าต่อรองเดี๋ยวท่านจะเสียเสียเวลาเปล่าๆนะครับเนี่ยที่เป็นมะม่วงทั้งหมด หกไร่นี่เฉลี่ยก็มะม่วงก็ประมาณสักห้าร้อยต้นได้นะครับใครไวใครได้ผมรีวิวหนึ่งตุลานะหนึ่งตุลาหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เพราะฉะนั้นใครไวใครได้ใครคิดเยอะไม่เป็นไรครับ ใครโพงหน้าโพงหลังก็ไม่เป็นไรแต่ให้ศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับ เนี่ยนะเนี่ยนะเห็นแล้วนะฮะ อ่าแปลงนี้ท่านเจอนี่เดี๋ยวท่านปักหลักมาก่อนวัดป่าเลไลแล้วกันนะวัดป่าเลไลวัดประจำจังหวัดสุพรรณบุรีอ่ะแปลงนี้ห่างจากวัดป่าเลไลอ่ะประมาณสิบกิโลนะครับประมาณสิบกิโล ที่ผมจอดรถนี้ก็คืออยู่ในในในขอบเขตเราด้วยนะ ข้างๆมี มีบ้านคนด้วยเรามาถึงตรงนี้ เรามาถึงตรงธงอันนี้ ต้นอะไรเป็นต้นอะไรเยี่ยมเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยเขาก็ปล่อยน้ำมานะครับมาถึงตรงนี้แสดงว่ามันอยู่ในชุมชนนะนี่เห็นไหมที่ผมบอกว่าข้างหน้ามันจะกว้างนิดนึงข้างหน้านี่ตกประมาณสัก หกสิบกว่าเมตรนะครับ นี่ให้ดูธงก่อน อ่าข้างๆนี้เขาก็ขุดเก็บน้ำเข้าเอาไปทำการเกษตรเนี่ยหน้าของเราธงตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ เดี๋ยวพาไปดูข้างในเห็นไหมแล้วก็ไปตรงนั้นประมาณหกสิบกว่าเมตรอย่างที่ผมพูด ไปเราไปดูข้างในกันมันเป็นตัวพีอ่ะตรงส่วนที่ผมยืนเนี่ยมันนึกถึงตัวพีอ่ะพีเล็กพีใหญ่มันก็เหมือนกันนะใช่ไหม อ่ะตรงที่ผมยืนเนี่ยเป็นหัวตัวพีแล้วกันนะครับหัวมันจะกว้างกว่าหางอ่ะพูดง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับพูดไม่ให้งงไม่ต้องไปสลับซับซ้อนอะไรมาก เห็นไหมเห็นชาวบ้านสร้างบ้านกันเสียงก่อสร้างกันอยู่นะครับ อ่ะพอเข้ามาในที่เรานะครับ เขาก็จะมีแค่ ไปนั่งเล่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูส่วนนี้ก่อน ของเราไอ้ติดไอ้มุ้งสีฟ้าฟ้าของเขาอ่ะนะอันนั้นเขากันเป็ดกันไก่มากวนนะนะครับ นี่ส่วนนี้ก็จะเป็นร่องน้ำละ ร่องน้ำเห็นปะแต่ร่องน้ำนี่มันอาจจะรกๆนิดนึงนะต้องมาบูรณาการอีกหน่อยนึงนะฮะเห็นปะเป็นร่องน้ำ เนี่ย แล้วก็เป็นตรงไปนู่นนะที่เราสุดยันต้นมะม่วงนู่นเลยนะครับ มีคามีกระอะไรนะ ตะไคร้อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ มะม่วงส่วนใหญ่เป็นมะม่วงพันธุ์เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำดอกไม้นะครับน้ำดอกไม้กิโลนึงมันก็ไม่แน่นอนนะครับส่วนใหญ่เป็นมะม่วงทาบกิ่งมะม่วงตอนอะไรก็ว่ากันไปอ่ะนะ นี่แล้วก็มีมะขามอยู่ข้างหน้าเหมือนผมมาอาพามาเที่ยวอ่ะผมไม่ได้เน้นขายหรอกเน้นคนชอบ ผมเชื่อว่าคนที่เขาชอบอ่ะมัน มันไม่มีเงื่อนไขอะไรมากนอกจากสิ่งที่จะหาเพื่อให้ตอบโจทย์ได้นะครับ ผมให้ข้อมูลเชิงเปรียบเทียบแล้วกันเนี่ยมะม่วงส่วนใหญ่ก็มีตั้งแต่ประมาณมันมีหลายขนาดนะบางต้นก็ประมาณ ห้าหก ปีบางต้นก็ประมาณ สามสี่ ปีถ้าจะดูจากขนาดลำต้นนะครับ นี่มาทางนี้ เดี๋ยวพาไปชมครับ นานๆจะมีสวนมะม่วงมาซะหน่อย เห็นไหม ห้อยกันเต็มเลยเห็นไหม สองจุดแปดห้า ล้านนะครับ ใครมั่นใจก็มาจำได้นะ สองหมื่น นะครับใช้เวลาประมาณสัก สิบห้าวันนะครับสิบห้าวันผมพยายามจะเน้นสิบห้าวันนะฮะบางท่านนี่โอ้โหไปยัน สามสี่ เดือนก็มีนะครับบางทีเจ้าของเขารอไม่ไหวนะครับเจ้าของที่เขาขายพูดง่ายๆไม่ต้องงงอะสภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องไปประดิษฐ์ประดอยแปลไทยเป็นไทยอะไรมากมายนะครับ ขายเพราะต้องการเงินเอาพูดง่ายๆนะครับเขาจะเอาเงินไปทำอะไรมันแล้วแต่เขานะครับรู้แค่นี้ว่าเขาต้องการเงินแค่นี้ครับพอครับ บางคนไม่ได้ซื้อหรอกโอ้โหไปสำรวจสำมะโนครัวเขาอะเอาเงินไปทำอะไรขายแล้วเหลืออะไรยังไงเท่าไหร่ยังไงแต่ที่ถามนี่ไม่ได้ซื้อนะ นะครับนี่อธิบายไว้ก่อนนะครับ นี่ เห็นไหมข้างในมันจะมีจอกมีแหนนะครับเอาออกก็โล่งแล้วนี่เห็นไหม มันมีความเป็นลูกทุ่งสูงนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าแปลงนี้ดีที่สุดนะ เป็นแค่ทางเลือกแก่ท่านน้ำไฟพร้อมถนนพร้อมอยู่ในชุมชนนะครับเป็นประมาณเนี้ยท่านก็ลองไปดูเอาละกันหรือท่านมองว่าแปลงนี้ไม่สวยแปลงนี้แพงเอาลองไปเลือกที่อื่นดูก่อนถ้าเลือกที่อื่นแล้วไม่ชอบค่อยมาแปลงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหม อันนี้ก็เลาะไปนะครับเขาเพิ่งตัดหญ้าเสร็จเพิ่งตัดหญ้าเสร็จไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะครับ อ่ะอันนี้เห็นแล้วนะรอบข้างเห็นแล้วนะเดี๋ยวเราจะได้ไปข้างในกันนะครับ ผมขออนุญาตนะถ้าผมพูดอะไรตรงๆไม่ต้องมาประดิษฐ์ประดอยคำพูดอะไรมันอ้อมค้อมนะครับ ต้องขออนุญาตจริงๆเลยนะครับ ไป คือบางทีผมก็ไม่ชอบอ้อมอ่ะเดินตรงก็เหนื่อยจะพอแรงอยู่แล้วใช่ไหมครับ เป็นประโยชน์กับท่านแล้วกันผมถึงบอกว่าถ้าอันนี้ไม่ชอบลองดูแปลงอื่นนะครับถ้าช่องบอยเศรษฐีนคราชดูแล้วไม่ประทับใจไม่ชอบลองดูช่องอื่นนะครับเป็นทางเลือกกับท่านประโยชน์กับท่านนะครับ ผมพูดเสมอนะดูผมเนี่ยสองสามปีเข้ามาซื้อก็ได้หรือไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเอาให้ท่านสบายใจนะครับเป็นประโยชน์กับท่าน นี่หมอบต่ำนี่ อ่ะไปนะครับน้ำไม่เคยท่วมครับประวัติน้ำไม่เคยท่วมนะครับ เห็นแล้วนะ ผมให้ดูด้านหน้าก่อนเดี๋ยวผมเดินเส้นกลางนะครับ เนี่ยส่วนหน้าเนี่ยมันประมาณหกสิบเมตรในความกว้างอะนะครับมะม่วงเขาก็ปลูกถี่บ้างอะไรบ้างตามสภาวะอะนะ เป็นแบบเชิงเกษตรนะครับไม่ใช่เชิงแบบเกษตรกรรมขายเพื่อ มุ่งแต่เงินนะครับผมมองแล้วมุ่งความสุขมากกว่านะครับ เรามาทำแล้วก็มาปลูกบ้านได้ข้างหน้าเนี่ยก็มาสิ มาถมที่ซะหน่อยเนี่ยมาปลูกได้สบายสบายครับ ดูลูกดิเพียบเลยอ่ะ อ่ะไปนานๆผมจะรีวิวสวนมะม่วงนะครับเมื่อก่อนรีวิวเกือบทุกวันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้รีวิวเลย ที่เห็นนี่มันรกนี่คือร่องน้ำนะมีน้ำนะครับไม่ใช่ไม่มีแต่เขาไม่ได้เอาหญ้าออกนะครับ โอ้ตะไคร้นี่ใบงามเชียว นี่ผมไม่อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับตรงกึ่งกลางเลย ซ้ายก็มีมะม่วงขวาก็มีมะม่วง เนี่ย นี่คือร่องน้ำนะลึกนะครับคำว่าลึกนี่ไม่ได้น่ากลัวนะแปลว่ามันเก็บน้ำได้เยอะเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เอาหญ้าออกนะครับ บางที การมาบูรณาการมาปรับปรุงมารีโนเวทไม่ใช่เงินทั้งนั้นละครับ ก็พูดกันแบบนี้น้องก็ลองไปตีความหมายดูแล้วกันนะครับบางคนนี่ถามว่าเอ้าทำไมไม่ทำต่อให้ดีล่ะ ถ้าเขามีเงินทำแล้วเขาจะขายเหรอครับ <laughs> พูดกันง่ายๆอย่างเงี้ยหลายๆที่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับก็พูดกันอย่างเงี้ยแหละครับ อ่ะไป เดินไปเรื่อยๆ ไม่งงนะครับไม่งงนะฮะฝั่งนู้นก็เป็นนา มีร่องน้ำประมาณสี่ร่องนะตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับสี่ร่อง สนใจแปลงนี้ก็ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ใครไวใครได้ใครเชื่อใจใครชอบมัดจำได้เลยนะครับสิบห้าวันนะครับถ้าใครไม่มาดูที่มัดจำไม่ได้คืนเงินนะครับ ผมพูดทุกคลิปนะครับแล้วก็จะมีคนถามทุกคลิปว่าไม่เอาคืนเงินได้ไหมนะครับท่านก็ลองสวมวิญญาณว่าท่านขายดูบ้างดิท่านเดือดร้อนอ่ะท่านขายนะครับท่านอยากได้เงินเร่งเงินนะครับปรากฏว่ามีคนบอกว่าจะเอากับท่านมาวางมัดจำท่าน สองหมื่น นะครับท่านให้เวลาเขาสิบสี่ สิบห้าวันในการมาโอนมาลังวงรังวัดโอนเรียบร้อยถึงวันที่สิบสี่นะครับเขาบอกเขาไม่เอาท่านละนะครับ ขอเงินคืน แล้วท่านจะรู้สึกยังไงนะครับแทนที่ท่านจะขายคนอื่นได้รีบเอาเงินมาแก้ปัญหาต่างๆนะครับกลับต้องไปเสียตรงนั้นด้วยใช่ไหมฮะลองคิดถึงใจเขาใจเราอะครับ แล้วท่านจะมีคำตอบว่า ควรจะคืนไหมนะครับ คนขายส่วนใหญ่หรือแม้กระทั่งผมเนี่ยไม่มีใครเขาอยากได้มัดจำแล้วครับเขาอยาก จุดประสงค์สุดท้ายคือปิดการขายให้ได้นะครับแค่นั้นเอง เลยต้องอธิบายไงฮะ มันไม่ใช่โครงการหมู่บ้านจัดสรรไง กู้กู้ไม่ผ่านโครงการคืนเงินมันไม่เหมือนกันนะครับ อันนั้นเขาไม่มีอะไรจะเสียไงนะครับ การทำหมู่บ้านต่างๆมันก็เป็นเชิงธุรกิจใช่ไหมล่ะแต่นี่มันเชิงชีวิตอะเชิงชีวิตคือขายไม่ได้ไม่มีข้าวกินอะเคยเจอไหมล่ะครับ ขายไม่ได้จะโดนยึดขายไม่ได้ลูกไม่มีเงินไปโรงเรียนนะครับถ้าท่านเข้าใจตรงนั้นปุ๊บท่านจะเข้าใจเลยนะครับ มีลูกเกือบทุกต้นนะเออมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันจะหัก เห็นธงไหม อ่า ผมบอกแล้วนะครับไอ้ตรงนู้นน่ะจากถนนเข้ามาปุ๊บใช่ไหมฮะแล้วมันจะมาหักตรงเนี้ยมาหาธงผืนเนี้ย อ่าตรงนี้คือส่วนหัวตัวพีนะ แล้วมันจะเริ่มแคบลงไปหน่อยหนึ่งเป็นสี่สิบเมตรประมาณนะเห็นไหมไม่งงนะครับจุดที่ผมยืนอยู่นี่คือตัวพีนะครับหัวตัวพี น้ำมันไหลเข้ามาที่เขาสูบน้ำไง อ่าเนี่ยดูเอา สนใจจะชมก็นัดหมายล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะครับ รบกวนหนึ่งวันนะครับ ไปยังเหลือเยอะโอ้ความลึกนี่ก็พอสมควรอยู่นะครับ ดูด้วยสายตาก็ตกประมาณ สองร้อยเกือบสามร้อยเมตรเหมือนกันนะ นะครับ หกไร่หนึ่งงานกว่าๆ ตารางวากว่าๆไม่ได้ไม่ได้จำนะครับ อันนี้ผู้ขายออกค่าโอนให้ทั้งหมดออกค่ารังวัดให้ทั้งหมดนะครับ สบายใจได้นะครับ ผมถือว่าเป็นแปลงที่ค่อนข้างจะ ไม่พูดถ้าไม่พูดถึงความรกรกนะถือว่าโอเคในระดับหนึ่งอีกแปลงหนึ่ง ท่านมองทะลุไปดิมีแต่บ้านคน เอาง่ายๆอ่ะถ้ามาปลูกบ้านอ่ะท่านได้ความสุขแล้วก็ไม่เปี่ยวอ่ะไม่โดนฆ่าหมกป่าแน่นอนเพราะมีเพื่อนบ้านแต่ก็อย่าประมาทนะนะครับทุกที่อะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนถามมีขโมยขโจรไหม ผมก็จะตอบเหมือนกันแหละไม่รู้ครับ จริงๆมันมีทุกที่แหละนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะแสดงตัวหรือเปล่าแล้วก็ทรัพย์สินมันเล้าใจให้ขโมยแค่ไหนแค่นั้นเอง ท่านวางกระดาษ เอ สี่ ไว้แผ่นนึงอะนะครับกับท่านวางทองไว้หนึ่งบาทอะอันไหนมันน่าจะหายกว่ากันล่ะเพราะฉะนั้นมีหรือไม่มีมันอยู่ที่ชุมชนนั้นๆนะครับอยู่ที่สิ่งเล้าใจไงว่ามันจะขโมยอะไรนะครับแค่นั้นเองนะครับ ผมเชื่อว่ามีทุกที่แหละ พูดเพื่อให้สวยหรูแค่นั้นแหละว่าไม่มี <laughs> อ่ะนี่เห็นไหมฮะ คันอยู่ตรงนี้เอง เนี่ยเรามาข้างหลัง มะม่วงก็จะเป็นอย่างเงี้ยอ่ะหมุนตัวนิดนึงเดี๋ยวไม่ได้หมุนเลยท่านจะไม่เห็นเลย จ้างเขาลอกคลองไม่กี่บาทแล้วครับ เนี่ย เห็นไหม สนใจอย่างที่บอกนะ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า หรือ แอดไอ ไอ ดี ไลน์ผมก็ได้นะครับ S I B O Y เลขแปดนะครับ S I B O Y เลขแปดนะครับ วันนี้หนึ่งตุลาเลยนะ ผมรีวิวหนึ่งตุลาเลยวันแรกของเดือนเลย พรุ่งนี้ออกพรรษาละ ตรงมุมนั้นเห็นไหม เนี่ย ตามมือผมไปอ่ะ แล้วไปจบตรงธงตรงเนี้ยสี่สิบเมตรประมาณการนะครับ สี่สิบกว่าๆนิดๆอ่ะ ให้ดูเดี๋ยวหาว่าไม่มีน้ำ ปลาผุดกันจ๋อมแจมจ๋อมแจมเลยอ่ะเห็นไหมมีน้ำตลอดแหละครับ แต่เขาไม่ได้เอาหญ้าขึ้นเห็นไหม อ่าเนี่ยมีน้ำตลอดแล้วดูต้นคันดิคันที่อ่ะคันนาเห็นไหม ก็โอเคนะผมก็ว่ามันโอเคนะครับ ตัว พี เขาเรียกว่าหน้ากว้างท้ายแคบนะครับอยู่ที่ท่าน ชอบนะครับบางคนก็บอกว่าไม่ชอบตัว พี นะครับชอบแบบ ถุงเงินถุงทองนะครับหน้ากว้างหลังแคบก็อยู่ที่มุมมองนะครับอยู่ที่มุมมองนะครับ ก็ลองดูแล้วกันหกไร่กว่าเนี่ยนะครับ สองจุดแปดห้า ถูกหรือแพงถ้าก็ว่ากันไปแต่ราคานี้เขาไม่ได้ลดแล้วนะครับผมพยายามจะบอกว่าเขาไม่ได้ลดแล้วนะครับ กลัวกลัวจะต่อเก้อ กลัวเสียเวลาท่านกลัวเสียความรู้สึกนะครับ หันหน้าตรงนี้ออกไปเป็นทิศใต้นะครับทิศใต้เยื้องๆนิดนึง ตรงนู้นคือตะวันตก นะครับแสงอาทิตย์อยู่นี่เห็นไหมผมรีวิวประมาณบ่ายสี่โมงเย็นน่ะ เนี่ยเดินออกไป ดินเป็นดินร่วนปนเหนียว ผสมกันครับเท่าที่ดูนะจะเหนียวก็ไม่เหนียวทั้งหมดจะร่วนก็ไม่ร่วนทั้งหมดนะครับ อดีตมันน่าจะเป็นที่นานะครับสมัยก่อนนะนะ เห็นไหมเตียนโล่งเลย มีบ้านคนด้วย ส่องทะลุเอาแล้วกัน ดูเสาไฟดิสามเฟสทั้งหมดเลย ประปามีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับมี เดินทางไปสุพรรณตัวตัวตัวจังหวัดเลยประมาณสิบนาทีสิบ สิบ สิบถึงสิบห้านาทีประมาณเนี้ยนะครับขับไปกรุงเทพก็ร้อยกิโลก็ชั่วโมงครึ่งตีให้สองชั่วโมงเลยนะครับ เนี่ยข้อมูลทางกายภาพ สูงกว่าระดับน้ำทะเลก็ประมาณเกือบเกือบยี่สิบเมตรนะเกือบเกือบยี่สิบ ผมไปเมืองกาญอ่ะ แปดสิบกว่าเมตรอ่ะสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะ มันไม่เหมือนกันครับ เอาเป็นว่าน้ำท่วม พูดตรงๆเลยน้ำท่วมกรุงเทพที่นี่ยังยัง ยังไม่ท่วมอ่ะนะยังรอดอยู่ครับพูดกันแบบนั้นนะนะเห็นหลายคนวิตกกังวลกันไงว่าโอ้โหกลัวน้ำท่วมน้ำท่วมหาที่อะไรกันนะครับ ก็ก็ดูเอาละกันนะครับไม่ไม่พูดไปเยอะไปกว่านี้นะครับ นี่ ท่านเอาปลามาเลี้ยงใน ร่องน้ำนี่ได้สบายอ่ะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้นะครับปลูกบ้านได้ ก็เขาก็อันนี้ยังมีที่ว่างอยู่นะจะปลูกอะไรบ้างก็ยังได้อีกหลายอย่างนะครับ เห็นไหมมีบ้านคนเนี่ย ย้อนแสงนิดนึงนะเดินไปทางนี้ย้อนแสงเพราะว่าหันหน้ากล้องไปทางทิศตะวันตกนะครับย้อนแสงอาทิตย์นะครับ เนี่ยก็ออกดอกออกผลพอสมควร ไปเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้ากัน เห็นไหมมาตรงตะข่ายสีฟ้าเขาอีกแล้วมุ้งมุ้ง มุ้งฟ้ามุ้งไนล่อน เรียกมุ้งอะไรอะจำไม่ได้ละ เดินยากนิดนึงเพราะว่าพื้นมันไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ไป เป็นประโยชน์กับท่านเองแล้วกันนะครับลองตัดสินใจดูนะครับถ้าชอบก็ลองดูนะครับ ไม่ชอบก็ไม่ยากครับแปลงอื่นที่เราชอบแค่นั้นเองเงินในกระเป๋าเราอย่าให้ใครเข้ามาเอาไปได้ง่ายๆครับตัดสินใจดีๆนะครับ คนขายหรือผู้ขายหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้มาหาเงินกับท่านท่านหากับครอบครัวท่านเพราะฉะนั้นท่านต้องรักษาเงินในกระเป๋าให้ดีที่สุดให้นีดีที่สุดอะออกไปได้คุ้มค่าครับอย่าให้ใครมาปล้นเงินท่านไม่ได้โดยท่านไม่สมัครใจหรืออารมณ์ชั่ววูบแล้วกันนะครับ อ่าเห็นไหมเห็นมะม่วงไหม เต็มเลย เห็นไหม เนี่ย มีเกือบทุกต้นนะครับ พวกนี้มันส่วนใหญ่มันจะออกปีหนึ่งสองสามรอบ ส่วนใหญ่นะถ้าราคามันดีเขาจะบังคับออกนอกฤดู เนี่ยบ่อน้ำเล็กๆน้ำมันมาจากไหนก็มาจากระบบชลประทานนะครับ พูดง่ายๆระบบชลประทาน อ่าเนี่ย อ่ะโอเคครบละนะครับก็ขออวยพรแล้วกันนะให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านเลยนะครับใครมีทุกข์ขอให้หมดทุกข์ใครมีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปนะครับออกพรรษาแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกัน อ่ะวันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชขอกลับลาเป็นประโยชน์กับท่านแล้วกันในการพิจารณาแล้วกันนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ